ลูกเท่ามะม่วงนี่กับฟ้อนสามมือละได้ดูเจอสวัสดีจ้าคุณนิชาลูกสาวกาสวัสดีจ้าค่ะแม่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณจิรพร สวัสดีคุณจิรพรดีจ้าดีจ้าวันจันทร์เดพี่สายทองพี่สายทองพี่สายทอง ไปแว่นได้เด้อพี่จ้ากินกาแฟแล้วบ่เช้าแล้วหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าแล้ว พี่สายทองเดี๋ยวมาแรงน้องสิไปหาเด้อก่อนหาโมงแรงก่อนเลิกงานเดี๋ยวสิแวะไปหาเด้อ คุณจันเวงสวัสดีจ้าจากพี่จิรพรเด้อแทบเด้อพี่พี่เปียอย่าลืมนะพี่ เก็บเด้อโอ้ ไม่ผมไปดูเวลา ไม่เฉพาะ ไม่ว่าเป็น ของพี่เปียหรือว่าเป็นช่องอื่นนะช่องอื่นที่แบบ แบบ ก็เลย คนที่ไปอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะเพื่อนไปเก็บเห็ดเนาะไปเก็บเห็ดอยู่เก็บเห็ดเมืองนอกไปเก็บเห็ดผึ่งไปเก็บเห็ดอิหยังก็เห็ด ไปเก็บผักเก็บอะไรผมชอบไปดูนะพี่แบบเขาไปเบิ้งแล้วแบบ ของเขาเจ้าแบบมันก็มีเหมือนบ้านเราแต่เดี๋ยวอยู่ที่ว่าของเพื่อนเนี่ยมันจะต้นใหญ่ดอกใหญ่เนาะไม่เหมือนบ้านเราแบบ กินแกงแบบ มันก็จะอย่างน้อยก็ได้ลดบรรเทาในการคิดถึงบ้านอยู่เด้ คุณแม่สายทองทานข้าวเศร้าหรือยังคะว่าสันทานข้าวเศร้าหรือบ่พี่สายทอง พี่เอ็มแล้วพี่กินยาแล้วน้องอามว่าสันเด้ สินอนแล้วแม่นบ่นอนนอนนอนสัน พี่เปียพักผ่อนเด้อ แกงใส่หม้อเนาะคือสิแซ่บคักเห็ดผึ่งว่าซั่นโอ้ยใส่พะเยซูนำเด้ออย่าลืมอย่าลืมใส่พะเยซูเด้อ หม้อกับแกงแซ่บ อย่าแกงใส่กระทะเด้ <laughs> แกงใส่อย่างอื่นไม่แซ่บ ไม่แซ่บใน ใส่หม้ออย่างเดียวน้องอามว่าซั่นเด้ อยากเข้าห้องน้ำว่าซั่นพี่พี่สายทองไปเขา ไปเข้าห้องน้ำเว้ยพี่สายทองจ๋าไปเข้าห้องน้ำพี่ ไปไปพี่สายทองอย่ามา อดทนอดกลั้นนี่พี่สาย สายหยุ่มพี่สายหยุ่มสุบทนบันไดดิพี่สายทองสายหยุ่มเราจะยุ่มไม่อยู่นะพี่ไปพี่ไปเข้าห้องน้ำ แกงสุกพี่ไม่ไล่หรอก เดี๋ยวแกงเย็นกินไม่อร่อย <laughs> คือผมเป็นบอกคือเหมือนของผมใช่ไหมพี่ไม่พี่ก็กินก่อนกินให้อิ่มก่อนก็กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยตักมาใส่ใหม่แล้วก็ขึ้นไลฟ์มาเด้อพี่น้อง <laughs> อิ่มแล้วนะสิ ยังเลยลูกจ้าแม่ยังไม่กินเลยแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน มาแล้วสวัสดีจ้าขนมปัง ข่อยจอบอยู่ข่อยจอบเจ้าอยู่ตั้งโดนแล้วบ่ลงจักเถื่อ ลงแล้วนั่นว่าซั่นเด้อิหยังก็ ปง ปงสันลงแล้วนั่น หืม ทุจ้าทุจ้าเจ้าบ้านสวัสดีจ้าขนมปัง พี่อ่อนทุจ้าทุจ้าว่าซั่นพี่ชายท้องไปเข้าห้องน้ำพี่เป็นห่วง พี่ชายท้องจ๋าไปเข้าห้องน้ำเด้อ จ้าพี่ชายท้องไปเข้าห้องน้ำเด้อจ้าเด้อค่อยๆเดินนะในห้องน้ำเดี๋ยวจะลื่นหืม ต้นลำบกว่าซั่นนะ โอ้ยเจ้าบ่มาบางเจ้า ทั้งลูบทั้งค่ำทั้งจับ พาไปหดงุ่มหดหอยบางเจ้าเนาะ เห็นบ่ คุณบังอ่อนทีมงานสามสลึงขนมปัง พาไปงุ่มหดหอยบ่ได้บางเช้าเนาะหอยเชอรี่สีทอง สวัสดีจ้าน้องกา ตื่นกะเจอเลยพี่อ่อนว่าซั่นเด้ ตื่นกะเจอเลยเนาะว่าซั่นเด้ ยังบ่นอนจ้ากินข้าวเพิ่งอิ่มจ้าต้องรออีกสักยี่สิบนาทีให้ กระเพาะย่อยสักหน่อยก่อนกรดจะได้ไม่ไหลย้อนจ้าน้องอาร์มอุ้ยผมคือเว้ายาวเถอะผมทำไมพูดยาวจังพี่เปีย <laughs> จ้าพี่อ่อนว่าซั่นเด้ น้องกา น้องกา อิหยังกะ เป็นจังใดว่าซั่นเด้แชทเป็นจังใด แซมพี่เป็นจังใดว่าซั่นเบิ่นบ่สบายบ่ พักผ่อนตัวอย่านอนดึกหลายอย่าไปแว่นหลายแว่นเบาๆ <laughs> ลูกอ่อนจ้าสวัสดีจ้าว่าซั่นเด้